สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชมเหลืองจันทบูรที่ขึ้นอยู่ตามสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ไปเดินดูกันนะครับ ในช่วงของเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนของทุกๆปีเนี่ยนะครับ ก็จะมีกล้วยไม้สกุลหวายเป็นกล้วยไม้ป่าชนิดหนึ่ง ที่เบ่งบานสะพรั่งตามยอดไม้ หรือตามสวน อันนั้นก็คือเหลืองจันทบูร หรือเรียกกันสั้นๆว่าเหลืองจันทร์ เหลืองจันทร์ เหลืองจันทร์เนี่ยเป็นกล้วยไม้ประจำถิ่น พบครั้งแรกเนี่ยก็ที่เทือกเขาสอยดาวเทือกเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะครับ ในจังหวัดจันทบุรี แล้วก็พบอีกทั่วๆไปก็คือเทือกเขาบรรทัดแถบติดกับกัมพูชา แล้วก็ที่จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาเหลืองจันทร์ก็เลยกลายเป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรี และเป็นกล้วยไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีการปลูกเลี้ยงกันในฟาร์มเนี่ยมากมายทีเดียว วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็มีโอกาสที่จะเดินไปเที่ยวสวนคุณตาโขงนะครับ ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ที่สวนของแกเนี่ยนะครับ ก็ที่ต้นทุเรียนเนี่ยก็จะมีเหลืองจันทร์ขึ้นอยู่เองโดยธรรมชาติเนี่ยเยอะมากทีเดียว เหลืองจันทร์เนี่ยนะครับ มันก็จะชอบอากาศแบบร้อนชื้น โดยเฉพาะแถวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่บนต้นทุเรียน อันนี้เป็นเหลืองจันทร์ปลอด ก็คือเหลืองปลอดก็คือทั้งดอกเนี่ยจะมีสีเหลืองทั้งหมดเลย อันนี้เป็นเหลืองจุดครับ จุดจะเล็ก อันนี้ก็เป็นจะมีอยู่สองสายพันธุ์ละครับ ก็คือเหลืองปลอดกับเหลืองจุด ซึ่งจะขึ้นปะปนกัน เหลืองปลอดก็จะมีปริมาณน้อยกว่าเหลืองจุด เพราะว่าเหลืองปลอด เหลืองปลอดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะด้อยก็คือ เอ่อ ไปผสมกับเหลืองจุดก็จะกลายเป็นเหลืองจุดไปหมดละครับ จะมีจุดเล็กจุดใหญ่ขึ้นปะปนกันตามต้นไม้อันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะครับ มันขึ้นเอง มันปลิวเกสรมันปลิวมาจากธรรมชาติ ปลิวมาจากป่านะครับ แล้วมาเจอความชื้นที่ต้นทุเรียนก็จะขึ้นงอกงามที่ต้นทุเรียน เมื่อถึงเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายนเนี่ยก็จะบาน ทยอยกันบานนะครับ ทั้งต้นเลยครับ สวยงามมากทีเดียว เหลืองจันทบูรหรือเดนโดรเบียมนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง ออกดอกก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือช่วงเดือนมกราคมจนถึงเมษายน ดอกของเหลืองจันทบูรเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดจันทบุรี แหล่งกำเนิดก็ที่เขาคิชฌกูฏและก็เขาสอยดาว กล้วยไม้เหลืองจันทร์เนี่ยลำลูกกล้วยก็จะยาว ต้นแก่ก็จะเป็นสีเหลือง การออกดอกจะออกดอกตามข้อ มีสองสายพันธุ์ก็คือดอกเหลืองล้วน เมื่อแก่เนี่ยนะครับ ไอ้เหลืองล้วนเนี่ย เมื่อ เมื่อดอกมันสีแก่เนี่ย สีมันจะเข้มเหมือนสีดอกจำปาเลยทีเดียวนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเหลืองจันทร์ที่มีเกสรหรือมีจุดเหลืองแดง อันนี้เป็นช่อกำลังจะออกดอกใหม่นะครับ ก็จะทยอยกันออกทั้งต้นนะครับ ก็บานไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ จะมีให้ได้ชมช่วง สองสาม เดือน ลักษณะเด่นของเหลืองจันทร์ก็คือกลีบดอกเนี่ยจะเป็นมันวาว เหมือนทากาว เหมือนทาแลกเกอร์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กลีบดอกเนี่ยจะแข็ง บานเนี่ยเวลาบานก็จะทน แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นหอมนะครับ ดูสิครับ มันขึ้น งอกงามห้อยย้อยระยะอยู่บนกิ่งทุเรียน อันนี้ว่าลุงตะ ตะโขงนี่ก็ เก็บเอาไว้นะครับ มันก็มีผลกับต้นทุเรียนบ้างนะครับ ทำให้ทุเรียนเนี่ยออกดอกน้อยลง ซึ่งชาวสวนส่วนใหญ่บางทีก็ต้องเอาออกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเป็นเหลืองจันทร์ก็มักจะเก็บกันเอาไว้นะครับ แต่ว่าจะมีกล้วยไม้ชนิดอื่นๆ อันนี้เหลืองปลอดเห็นไหมครับว่ามันปลอดทั้งดอก มันเหลืองทั้งดอกเลย เมื่อ เมื่อมันแก่กว่านี้เนี่ยมันจะสีเข้มเหลืองเข้มเป็นสีเหมือนดอกจำปาเลยครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ ห้อยย้อยระยะยาว อันนี้ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรมากมายนะครับ ก็คือฉีดยาทุเรียนก็ได้ได้ไปด้วยนะครับ ก็คือประมาณนี้ เมื่อต้นแม่ออกดอกที่โคนของกอก็จะแตกหน่อใหม่ออกมา ซึ่งเตรียมออกดอกในปีต่อไปนะครับ ก็จะทยอยกันอย่างนี้นะครับ กอเหลืองจันทร์ก็จึงใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นแม่ก็ยังไม่ตาย ออกดอกไปเรื่อยๆ จนกว่าข้อทุกข้อจะออกดอกหมด ส่วนต้นลูกก็จะงอกพอกพูนออกมาเรื่อยๆ ทำให้กอของเหลืองจันทร์เนี่ยจะใหญ่ไปเรื่อยๆ เมื่อเลี้ยงไปนานๆเนี่ย กอหนึ่งก็โอ้โหเอาเป็นว่าใหญ่เป็น เป็นกระบุงตะกร้าเลยนะครับ ใหญ่มาก แล้วก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ ยาวย้อยลงมา อันนี้จะเป็นเหลืองปลอดปนกับเหลืองจุด เมื่อตอนบานใหม่ๆเนี่ย สีเหลืองจะอ่อนมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะค่อยเข้มขึ้นทุกวันทุกวัน ต้นไม้ที่เหลืองจันทร์ชอบนี่นะครับ ก็จะคือต้นทุเรียน แล้วก็ต้นประดู่ ต้นปีบ เป็นต้นไม้ยืนต้นที่ผลัดใบ แล้วก็เปลือกหนานุ่ม อันนี้กล้วยไม้ก็จะชอบนะครับ ดูสิครับว่าย้อยระยะสวยงาม กล้วยไม้เหลืองจันทร์ที่สวนของคุณตาโขงนี่นะครับ จะเป็นกล้วยไม้เหลืองจันทร์ป่าพันธุ์แท้ สังเกตนะครับว่าลักษณะดอกเนี่ยจะเล็ก อันนี้ที่สวนของผมเองนะครับ ผมก็เลยต้องไปหาเหลืองจันทร์มามัดใหม่ๆนะครับ อันที่ที่ต้นทุเรียนที่สวนของผมเองที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเช่นเดียวกัน อันนี้ก็กอนี้ก็อายุประมาณสามปีแล้วล่ะครับ จะเห็นว่าสามปีเนี่ยมันยังต้นไม่ใหญ่แล้วมันก็ไม่ยาวมาก แต่มันก็เริ่มให้ดอกที่เราจะได้ชมนะ อันนี้เป็นเหลืองจุด ซึ่งพันธุ์เนี่ยถูกปรับปรุงมาแล้ว จะเห็นว่าจุดของมันเนี่ยจะแดงเข้มสวยงาม อันนี้ก็เป็นกอนี้ก็อายุประมาณสามปี ผมก็มัดไว้กับต้นทุเรียนครับ เพื่อเลียนแบบธรรมชาติ เลียนแบบสวนของคุณตาโขง แต่ว่าอีกกี่ปีนะ มันถึงจะกอใหญ่โตยาวระยะแบบสวนคุณตาโขงบ้าง ก็ต้องอดใจรอกันละครับ เอาเป็นว่ารออย่างมีความสุขก็แล้วกัน อันนี้จะเห็นว่ามันบานใหม่ๆเนี่ย สีเหลืองของเหลืองจันทร์เนี่ยยังอ่อน อันนี้บานมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ จะเห็นว่าสีมันเข้มขึ้น แล้วก็จุดตรงกลางดอกเนี่ยมันจะเข้มแดงเข้มสวยงามมากทีเดียวนะครับ หลงไหลในความงาม หลงไหลในความเหลืองและแดง อะยิ่งแดงยิ่งเข้ม อันนี้กอนี้เนี่ยก็อายุประมาณสี่ปีนะครับ ผมก็แต่ว่าเลี้ยงในตะกร้าก่อน แล้วเอามามัดไว้กับต้นทุเรียนเนี่ยก็มัดได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ มันก็เริ่มให้ดอกเราได้เชยชมแล้วล่ะครับ ดีใจมากๆเลยทีเดียว ทีนี้ย้ายมาที่ต้นมะม่วงบ้างล่ะครับ ผมก็เอาเหลืองจันทร์อันนี้กอใหญ่พอสมควร ซึ่งเอ่ออยู่ในสวนของข้างบ้านอันนี้ไปซื้อมานะครับ ก็เป็นเหลืองปลอดก็เอามามัดไว้กับต้นมะม่วง จะเห็นว่าอันนี้มันบานได้ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วครับ ก็เหลืองยังอ่อนอยู่ ส่วนกอข้างๆ อันนี้ก็เป็นเหลืองจุด จะเห็นว่าจุดเนี่ยจะแตกต่างจากกอเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้จุดมีแหว่งนะ เป็นตัว H เลยนะครับ เป็นตัว H ฮ่องกงเลยนะครับ ก็ย้อยระยะอยู่ในกอเดียวกัน ทั้งเหลืองปลอดและเหลืองจุด อันนี้กอข้างๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่าสังเกตที่จุดเนี่ยจะมีความแตกต่าง ตรงจุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมัดไว้กับต้นมะม่วงกอนี้อายุประมาณเกือบๆสิบปีแล้วครับ ที่ต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ ผมก็เอากล้วยไม้เหลืองจันทร์ หลายๆกอเลยนะครับ มามัดไว้ต่ำบ้างสูงบ้าง อันนั้นสูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็ออกดอกย้อยลงมาทีเดียวนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยเนี่ยก็ให้บ้างนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยไม่เกินสองครั้งนะครับ อ่ะซูมเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยสิครับว่าแหมกล้องอันนี้ก็ซูมไม่ได้ซะด้วยอ่ะดูห่างๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีชายผ้านางสีดามาปลูกร่วมด้วยอันนี้เป็นไม้เท้าฤาษีครับ ก็ออกดอกด้วยเหมือนกัน ไม้เท้าฤาษีนี่ก็ปลูกยากนะครับ อันนี้ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยอากาศค่อนข้างเย็น เพราะฉะนั้นไม้เท้าฤาษีก็เลยปลูกได้นะครับ ดูที่ต้นมะม่วงต้นนี้ ผมมัด อันนี้เป็น เอื้องผึ้งแคระครับ อ่ะ นี่เหลืองจันทร์ที่มันกอใหม่ๆ ก็จะมามัดไว้ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์นะครับ ย้อนแสงนิดนะครับ เพราะตอนนี้เป็นยามเช้า อันนี้เป็นเหลืองจุด ตอนที่เราแยกต้นกันออกไหมนะครับ ระหว่างเหลืองจุดกับเหลืองปลอดเนี่ยแยกไม่ออกครับ ต้องลุ้นเอาตอนมีดอกนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเหลืองจุดหรือเหลืองปลอด มันก็มีความสวยงามมาก เพราะว่าลักษณะเด่นของเหลืองจันทร์ก็คือ ดอกเป็นมันวาว แข็ง บานทน อันนี้ก็บานมาประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วล่ะครับ ย้อยระยะสวยงามทีเดียวนะครับ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าอยากได้พันธุ์ไปปลูกก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็มีกอเล็กๆที่แบ่งเอามาจากตะเกียง อันนี้ไม่ได้มีการปั่นดอกปั่นตานะครับ ก็คือแบ่งเอามาจากตะเกียงเนี่ยเอามาเลี้ยงบนกาบมะพร้าว เมื่อโตขึ้นก็เอาไปลงตะกร้า หรือเอาไปมัดไว้กับต้นไม้ หรือเอาไปมัดไว้กับขอนไม้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมัดไว้กับขอนไม้เนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยมีอาหาร ต้นมันจะไม่โตมากแต่ถ้ามัดไว้กับต้นไม้เนี่ยมันจะมีอาหารจากเปลือกของต้นไม้ธรรมชาติเนี่ยนะครับ ชุ่มชื้นกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมัดใกล้กับต้นไม้ที่มีชีวิตเนี่ยนะครับ ก็จะงามกว่าการมัดไว้กับ ขอนไม้แห้งๆ เพราะฉะนั้นวิธีการเลี้ยงเหลืองจันทร์ในบ้านในฟาร์มจึงลงตะกร้าแล้วใส่กาบมะพร้าวใส่เปลือกไม้แห้ง แล้วก็ต้องให้ปุ๋ยบ่อยๆ อันนี้ผมมัดไว้กับต้นไม้นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัดมาจากตอเดิมเลยละครับ แล้วก็มามัดไว้กับต้นไม้ อันนี้ไม่ได้ไปไปเอามาจากป่านะครับ ไปมัดไปตัดเอามาจากสวนอื่นนะครับ ก็คือไปซื้อเขามานั่นเอง เขาก็เลี้ยง ตอนนี้นี่ชาวสวนก็นิยมที่จะเลี้ยงมัดไว้กับต้นไม้ แล้วเมื่อกอใหญ่ก็ตัดกิ่งไม้นั้นขายเลยนะครับ ส่วนสนนราคานั้นก็ตกลงกันเองละครับ แต่ว่า ราคาก็พอสมควรละครับ อันนี้เป็นเหลืองปลอดสวยจริงๆเลยครับ อันนี้มันเหลืองนวล จะเห็นว่าพันธุ์ไอ้ที่ผมเอามามัดไว้เนี่ย มันเป็นพันธุ์ไม้ป่าที่ถูกปรับปรุงแล้วดอกจะใหญ่กว่าที่สวนของคุณตาโคง แต่เสน่ห์ของไม้ป่าธรรมชาตินั้นก็จะสวยงาม อันนี้เป็นดอกที่ปรับปรุงแล้ว อันนี้ผมถ่ายที่ฟาร์มนะ จะเห็นว่ามีการปรับปรุงพันธุ์เป็นเหลืองปลอดที่ดอกใหญ่ขึ้น อันนี้ต้นกอนี้ยังเล็กอยู่นะครับ อายุประมาณสองปีเท่านั้นเองก็ให้ดอกแล้วครับ เหลืองจุดกอนี้จุดตรงตาเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ก็สวยงามทีเดียว ยามต้องแสงยามเช้าเนี่ยสวยงามมาก ถ้าเราอยากปลูกเหลืองจันทร์ให้มันสวยงามเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากการที่เราต้องไปหาพันธุ์มา ตอนนี้เนี่ยนะครับก็พันธุ์ก็มีการปรับปรุงเยอะมาก ถ้าตามฟาร์มตามอะไรก็จะมีการขายเหลืองจันทร์กันเยอะมากทีเดียวนะครับ วิธีการเลี้ยงเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นก็คือเอามามัดไว้กับต้นไม้นะครับ ดีที่สุดง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็หมั่นรดน้ำนะครับ แล้วก็ให้แสงมันพอสมควรในธรรมชาตินี่เหลืองจันทร์มันจะเกิดบนยอดไม้สูงๆ เอ่อที่มันเกิดยอดไม้สูงๆนี่มันยังคงเหลืออยู่ก็เพราะมันหนีมนุษย์นะครับ เพราะว่ามันเกิดเกิดต้นไม้ต่ำๆเนี่ยมนุษย์ไปเอามาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าไปเอามาจากป่าอันนี้ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงเลี้ยงแล้วก็มีการขายกันเยอะทีเดียวในฟาร์มนะครับ เราก็ไปหาพันธุ์เหลืองจันทร์นี่แหละตามฟาร์มนี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพันธุ์ป่าแท้แหละครับ มีการปรับปรุงพันธุ์แล้ว จะให้ดอกที่ใหญ่แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอามามัดไว้กับต้นไม้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้ชื่นชมความงามของเหลืองจันทร์ครับ ไว้ดูคลิปต่อไปเมื่อดอกบานมากกว่านี้ผมจะถ่ายมาให้ดูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ